เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
15:04 น.กระทรวงสาธารณสุขเผยมาตรการป้องกันโควิด -19 ในตลาดให้แสดงผลตรวจแอนติเจนเทสคิทไม่เกิน 7 วันหลักฐานฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ไม่น้อยกว่า 14 วันก่อนเข้าใช้บริการ 15:20 น.สุชาติเผยนายกรัฐมนตรีห่วงแรงงานอิสระฟรีแลนซ์เร่งสมัครมาตรา 44 รับเงินเยียวยา 5,000 บาทภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ 15:32 น.สว.ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมปฏิเสธข้อสังเกตการแก้รัฐธรรมนูญสว.ต้องรอสัญญาณจากนายกรัฐมนตรีย้ำเป็นการกล่าวหาเป็นเรื่องไม่มีเหตุผล 15:41 น.อนุชาเผยคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติเห็นชอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว GAP จัดสรรโควต้า10%ส่งออกข้าวไปยังสหภาพยุโรปล่าสุด 15:53 น.เรืองไกรยื่นกกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคก้าวไกลเข้าข่ายอันอาจเป็นปฏิปักษ์ขณะยืนยันยังสังกัดพรรคพลังประชารัฐแจงลาออกจากตำแหน่งงานในสภาเท่านั้นไม่น้อยใจยังไม่ได้เอกสารยืนยันความเป็นสมาชิกพรรค
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup